ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่โรงพยาบาลทุกท่านพบผมมิสเตอร์ Shinobinon ครับก็โอเค กลับมากันกับเกม PUBG นะครับผม PUBG Lite ที่คุ้นเคยกันนะครับผมก็ไม่มีเงินซื้อ PUBG แบบ Steam ไง <laughs> ก็เลยอ่ะ โอเควันนี้ ไหนๆก็กลับมาแล้ว เอาที่หนึ่งไปเลยไหม โอ้อย่าเพิ่งไปหวังเลยมา โอเค อ่ะ อู้เย่ ไหนดูสิขอ เล่นสักปืนหน่อยแล้วกันนะ ยังไงโอ้อันนี้ไม่เอาขอนี้กัน นี่ไง นี่ ขอยืมเล่นหน่อยนะ โอเค มา อ๋อ โอเค ลงไหนดี เอ้ยลงนี้ก็ได้วะมา ถ้ามีเสียงหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมกินกาแฟด้วยอ่ะ เดี๋ยว ลงเสร็จรีบหาอาวุธแล้วก็ ซุ่มอยู่แล้วก็ให้ ยังไงวะให้แบบให้พวกมันในนี่เลยฮะ แล้วแผนของเราคือจะให้พวกมันตีกันเองไปก่อน เก็บตัวที่เก็บได้อ่ะ นี่ไงไปรอสต็อกแล้วกันฮะ โอเค นี่ไง เอ้ยลงนี้ดีกว่า พยายามอยู่ริมไอ้นี่ไว้ครับผมริมหมู่บ้านไว้ ฮะ โอเค นี่ไง ลงตรงนี้เลย ไหนดูซิมีกี่คน1 2 1 3โอ้ไม่ใช่พวกเราเฮ้ยมีคนหนึ่งเราต้องรีบไปนี่ รีบไปเอาอาวุธก่อนมันเลยเฮ้ยเก็บอะไรได้เก็บเลยนี่ไงอุ้ยปืน เฮ้ยอะไรเอ้ย
มีคนลงด้วยปะ
มี อะไรเลย โอ้เจอตัวหนึ่งไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โห
ฮัลโหลพี่อะไรนะ
น็อกแล้ว
มีคนลงหรือเปล่าครับ
ไม่เห็นครับ
โอ้ย โอ้ยตาย โอเค ไม่เป็นไร โอ้ย มา เมื่อกี้สมาธิไม่ค่อยดีนะฮะเดี๋ยวขอเปลี่ยนด่านแล้วกัน ผมอยากเล่นนี้เนี่ยอยากเล่นด่านเดิมนะครับเอรินเจล ด่านเดิมที่คุ้นเคย เอาจริงๆนะคือเมื่อกี้ความจริงผมควรจะ ออกจากโกดังไปก่อนอ่ะแล้วค่อย ให้มันมา ประมาณว่ายังไงวะ ประมาณว่า ให้มันเดินตามพยายามเดินตามหาไปก่อนอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าโอเค เอาอาวุธอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ตรงนู้น โอเค นู่นไง ขอยืมมาเล่นหน่อยแล้วกัน นี่ ในบรรดาปืน SMG นี่ผมชอบไอ้นี่ที่สุดละ ชอบ UMP ที่สุดละ ใส่อุปกรณ์แบบได้ทุกอย่างมา ไหนขอลองเล่นหน่อย เอ๊ะมา ลงไหนดี โห military ได้ไหมเอ้ยนี่ไง เมืองนี้ดีกว่าแต่มันจะหงอยเหงาอ่ะ อยากไปบวกข้างใน นี่ military เลยแล้วกัน เอ๊ะหรือจะบ้านแถวนี้ก็ได้ ประมาณว่าฟาร์มเก็บอาวุธอะไรอย่างนี้ไปก่อนแล้วค่อยเล่นงานพวกมันเนี่ย ในละแวกนี้เลยมา นี่ไงลงตรงนี้เลยลงตรงทางข้ามสะพานไปเลย โอเค นี่ลงนี้ นี่ไง โอเคหวังว่าจะไม่มีใครลงตามนะ โอเค นี่ไง มันจะมีปั๊มน้ำมันตรงนี้อยู่ของน่าจะเยอะ โอเคมีไหมไม่มี มา ตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่ฮะ มี2ตัวอยู่บ้านโดนนู้น มาลุย โอเค เฮ้ยเอา อ๋อเย็ดได้ UMP ด้วยวะ อ่ะ โอเคเอามาก่อนเอามาใช้ก่อนตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบ หลบหลบหลบ นี่ไง นี่ไงไอ้โอ๊ยไอ้ไปไหนไอ้ โว้ยเนยมันหนีไปได้ฮะ เฮ้ยหลบหลบ อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร เฮ้ยโอ้โห มันเห็นครับผมมันเห็นด้านนู้น ไหนดูที่มีอะไรมั่ง อุ้ยอาก้าเอามาก่อน เห็นก่อนฮะตอนนี้ไปอยู่ด้านหลังก่อน มันยิงมานะครับเมื่อกี้ โอเค ขออาก้าแล้วกัน ขอเปลี่ยนเป็นทีละนัดนะครับ ไหนขอดูหน่อยดิว่าวงมันไปทางไหนอ๋อวงมันไปด้านนี้ ไปเก็บของที่บ้านกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ทำไมใส่สโคปแล้วมัน เล็งผ่านสโคปไม่ได้วะแป๊บนึงนะ เฮ้ย ทำไมมันเล็งอย่างนี้ไม่ได้นะ เนี่ย เฮ้ยมันเปลี่ยนระบบใหม่เหรอวะ เปลี่ยนระบบใหม่ได้ทุเรศดีอ่ะมันแบบมันเล็งแบบเดิมไม่ได้อ่ะ อ๋อ นี่ไงเฮ้ยแมกกาซีนแบบ มีอะไรเอามาก่อนตอนนี้ เฮ้ยนี่ไงหมวกสอง หยิบอะไรมาเมื่อกี้ไม่เอา เฮ้ยกระเป๋าไม่มีเหรอ เฮ้ย เอา เอาเข้าไป ถ้ากระเป๋ามีผมจะเก็บ M14 แล้ว เนี่ย เอาได้เหรอ อ๋อ เหมือนมันต้องคลิกแบบคลิกขวาย้ำอะครับ ถ้าคลิกค้างเนี่ยมันจะเล็งแบบธรรมดา แต่ถ้าเกิดแบบ กด2ครั้งอย่างนี้มันจะเล็งแบบเดิม ซึ่งผมว่ามันไม่โอเคอ่ะ เอา โอเค ไปต่อไปต่อ โอเค เราจะวิ่งไปเรื่อยๆนะ หวังว่าพวกมันจะไม่ มาด้านหลัง ฮะ เฮ้ยรถหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ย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 เย้เย้เย้ ใครยิงวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันดักหน้าเลย โอ้โห เวน โอ้ย คือมันยิงมาจากด้านนู้นก่อน แล้วเหมือนในตัว ไม่รู้ตัวด้านหน้ามันทีมเดียวกับมันด้วยหรือเปล่าอ่ะ โอ้ย เวรกรรม โอ้ย ขออีกที โอเค นะ ขอยืมก่อนแล้วกัน เอา อะไรเนี่ย M16 AUG เหรอ ไอชอบ ชอบ ชอบ ฮะ นี่ไง เพิ่มความจุ กล้องคูณ2แล้วก็นี่เก็บเสียง ยังไง ยังไง อ๋อ โอ้ย มันนี่ไปหน่อยอะถ้าเกิดยิงทีละนัดนะ เนี่ยผมชอบแบบยิงทีละนัดมากกว่าไง นี่ ยิงหัวหน่อยไม่ว่ากันนะ นี่ นี่ไง โอเค มา ลงไหนดี เฮ้ย ลงนี่ก็ได้นะ แล้วก็ไปตีกับพวกมัน เฮ้ย โรสนอฟก็ได้ คนไม่น่าจะลงเยอะ โอเค รอไปเลย
ฮัลโหล
ฮะ ฮัลโหล
เลย
ลงแถวๆเนี้ย แถวๆไหนก็ได้ เอาเลย
โอเคโอเคพี่
นี่ก็ได้ ง่ายๆ โอเค ไป โอเค ไปเลย ไปไปไป ดูด้วยนะว่าเกิดมีใครมันตามมาหรือเปล่า
โอเคโอเคโอเค ขนมเต็มปากเลยตอนเนี้ย ไม่รู้จะเล่นอะไรจะกิน
โอเค เอา กินเสร็จแล้วค่อยพูดก็ได้ โอ้ย
สามตัวสัตว์
ไหนดูสิ
ผมเล่นไม่เก่งนะผมเพิ่งหัดเล่น
เฮ้ยมีบางตัวแต่ว่าน่าจะพอรับมือไหวอยู่แป๊บนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย นี่ ไปหาปืนแป๊บ <laughs> โอเคไปหาปืนแป๊บนะก่อน นี่ โอเคครับเปิดประตูดูซิมีอะไรข้างใน นี่แล้วก็ น้ำอัดลมเอาเฮ้ยนี่ ไปอุ้ยกระทะโคเลคิง หาเฮ้ย อะไรเนี่ย เอาออก เฮ้ยได้หมวก2กับ กระเป๋า2เฮ้ยเดี๋ยว เอามาใช้ก่อนตอนนี้ เดี๋ยว เอาอันนี้สัก15แล้วก็ นี่ไอ้กองคูณ2ด้วย นี่ ขอยิงแบบทีละนัดแล้วกัน มาไหนดูสิ เฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรวะดำๆ อ๋อ
มีตัวยิงกันมีตัวยิงกันครับ
นี่ไง ทิ้งไป เพิ่มความจุ
ครับผมครับผมครับผม
ดี
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาว
โอเค เอา
โอ้ย
เออ
โอ้
ยันไว้ก่อนยันไว้ก่อนยันไว้ก่อน
อร่อย
เอา ตายซะงั้น เนี่ย ระเบิดก่อน
มันเดินระวังนะ
เอ้ยเอ้ยส้มไหวป่ะ ค่อยๆค่อยๆเอา เอ้ย เวน เอาตายโหง หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ไปแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาเลยเลยผม
ยังไง
ไม่มีเลือด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโกดัง
เบอร์สองขอโทษนะ
หลบไปก่อนหลบไปก่อนหลบไปก่อน
ได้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 แป๊บนึง
หลบไปก่อนหลบไปก่อน วิ่งมาไหวปะ วิ่งมาไหวปะมีเลือดอยู่ เอ้ยเอ้ย ชิบหาย ใครยิงวะ เฮ้ย ไหนวะ เอ้ย
โดนโดนโดนผมโดนผมโดนโดนอะไร
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ไม่เจอวะ
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปแป๊บ
มาได้ป่ะมาได้ป่ะมาเร็ว
ใจเย็นก่อนพี่ ไปไปเลยตรงนั้นก็มี
ไปไปไปเอ้ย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 เวน เอ้ยเอ้ยนี่ไง คันมาคันมา
เลือดผมไม่มีแล้ว ยาหมดแล้ว โอเคครับ
เดี๋ยวเอาเลือดให้เดี๋ยวเอาเลือดให้ โอเค เอาไปเร็ว หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยไอ้กูวะ
อย่างเวอร์เอาหมาไปต่อยเขา
เฮ้ยใครมีคนยิงมีคนยิง เฮ้ยนี่ไง
ผมลืมว่าถือหมัด อย่างหลอก
เออเออได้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 ว่ะได้ว่ะ นั่นแหละ เฮ้ยเก็บปืนคุ้มกันหน่อยเดี๋ยวขอรีเลือดแป๊บ โอเค
ตะโขบก็ได้ไม่มี
ไม่เป็นไรเอาปืนไปก่อนก็ได้ มีอะไรเก็บได้เก็บไปก่อนนะ เอาเนี่ยปืนทั้งนั้นเอาไปเลย ไปต่อไปต่อไปต่อเอ้ยข้างหลังหลังหลัง หลบหลังกำแพงหลบหลังกำแพง นี่ไงเอาดิ แตกไปดิ ไปเถอะไปเถอะไปไปไปกระสุนจะไม่มีแล้วเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ย มันไม่ได้วะ เฮ้ยอ๋อโอเค ไป เฮ้ยได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืนเอ้ยลบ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  ปืนลูกปืนจะหมดแล้วตอนเนี้ยรีบหนีก่อนเร็ว ไปเร็วไปไป หนีไปเร็ว
ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยกระสุนไม่เอ้ยเฮ้ย เออดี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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วมามามา รีบไปเร็วรีบไป เอาไม่ขึ้นอีกโว้ย ไปเร็ว โอเคไม่มี
ข้างบนนี้ข้างบนนี้
เฮ้ยเกาะ
ผมทางเขาไม่ทัน
อกบิกินี่ไม่ใช่ละไปแล้ว
อย่างเยอะ
ไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยโอ้โหเวน เฮ้ยไม่เห็นมันเลยอะ โอ้ยบ้าเอ้ยถอยออกไปออกไปถอยถอยถอย ถอยไปถอยไป โอ้ย โอ้ยกู อะไรวะเนี่ย โอ้ย สารภาพเมื่อกี้ไม่เห็นจริงๆนะ โอ้โห สงสัยลืมมองโถเอ้ย โอ้ย